สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ ชื่อจริงชื่อสุจิตาแสงมนตาค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ จะมาแนะนำนะคะ รายการทีวีรายการใหม่นะคะ เร็วๆนี้เราจะได้เจอกันแน่นอนใน อ่า จานจานดาวเทียม เคเบิลทีวี อะไรเงี้ย พบกันแน่ๆค่ะ เร็วๆนี้แน่ๆค่ะ ก็มีแอมเป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็ตอนนี้ แอมก็ได้ดำเนินรายการมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใกล้จะได้ที่จะเปิดตัวแล้ว ตอนนี้ก็รอผู้สนับสนุนอยู่นะคะ รอผู้สนับสนุนใหญ่นะคะ รอสปอนเซอร์นะคะ รอสปอนเซอร์สนับสนุนมา แล้วก็เราก็จะผลิตรายการทีวีออกมานะคะ ได้สาระและความรู้แน่นอนค่ะ จุดประสงค์ที่แอมทำรายการนี้ขึ้นมานะคะ อยากให้ทุกคน มีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคน เด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้ อยากให้ อยากให้เขาได้มีโอกาสนะคะ สำหรับใครที่อยากมาเป็นพิธีกรนะคะ เดี๋ยวแอม เดี๋ยวมาสมัครที่แอมได้เลยนะคะ คือ วิธีการสมัครก็คือ เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวแอมก็ได้นะคะ สุจิตาแสงพตาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็หรือว่าจะติดต่อที่เบอร์โทรนะคะ ก็ ศูนย์ เก้า หก แปด หก หนึ่ง เก้า หก หก หนึ่ง นะคะ ตอนนี้เราเปิดรับสมัครอยู่นะคะ มี มีเปิดรับอยู่สองตำแหน่งพิธีกรนะคะ แล้วก็ช่างกล้องนะคะ ช่างกล้องก็มีคุณสมบัติคือมีกล้องของตัวเองนะคะ แล้วก็ตัดต่อโปรแกรมตัดต่อวิดีโอได้โปรแกรมอะไรก็ได้ เราไม่จำกัดแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Impossible ที วี ค่ะ ทีวีของคนรุ่นใหม่นะคะ คือ จุดประสงค์ก็คืออยากให้ทุก ก็อย่างที่พูดนะคะ อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้มา เป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมอง หรือว่ามองหลายๆด้านนะคะ ของคนสักอะค่ะ อยากให้ทุกคนมองว่าคนสักไม่ใช่ว่าคนไม่มีอนาคต คนสักไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดี คนสักไม่ใช่ว่าคนเลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมองนะคะ แอมเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สักนะคะ แล้วก็ฝากรายการทีวีด้วยนะคะ Impossible ที วี ค่ะ จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับ การเที่ยว การทำอะไรลุยๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นกิจกรรมนะคะ ก็เดี๋ยว คลิปแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับชัยนาทนะคะ ใกล้ๆบ้านแอมนะคะ เป็นคลิป สวนนกนะคะ สวนนกชัยนาทนะคะ เดี๋ยวก็จะไป อธิบายให้ฟังว่าสวนนกชัยนาทเป็นยังไงยังไงยังไง โอเค อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวฝากถึงน้องๆที่อยากร่วมทำงานกับแอมด้วยนะคะ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ อยากร่วมทำงานกับแอมนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เข้าไปในเพจ เพจ Impossible ที วี ก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้แอมสร้างแล้ว ก็เข้าไปพิมพ์เลยค่ะ search เลย Impossible ที วี ภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าจะเป็นเฟซส่วนตัวก็ได้อย่างที่แอมบอกไปนะคะ สุจิตาสายมาตาภาษาอังกฤษหรือว่าจะติดต่อที่เบอร์โทรก็ได้นะคะ ตอนนี้มีเบอร์เดียวนะคะ <laughs> เบอร์อื่นติดต่อแอมไม่ได้นะคะ โอเค หรือว่าจะเอ่อ ทางไลน์ได้อีกทางนะคะ ทางไลน์ ก็คือ ไอ ดี N E N E หกหนึ่งสองสาม นะคะ ทางไลน์แล้วก็ add ไลน์มาแล้วก็ทักมาด้วยนะคะ ว่ามาเอ่อจะมาสมัครงานอะไร เพราะว่าบางคนอะ บางคนไงอะ add มาปุ๊บแล้วก็คุยนู่นนี่นั่น คือแอมจะไม่ค่อยคุยนะคะ แต่ว่า แต่ว่าแอมว่าเน้นโทรแล้วก็ไม่งั้นก็เพจเพจของ เพจของทางช่องทีวีเราอะนะคะ ก็จะง่ายกว่าทาง inbox อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะ แล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Impossible ที วี รอ <laughs> เราผู้สนับสนุนใหญ่อยู่นะ อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครจะมา ให้เราโฆษณาอะไรให้เรายินดีโฆษณาให้ทุกอย่างนะคะ <laughs> ทุกอย่างนะคะ โฆษณาอะไรก็ได้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ค่ะ เรารับโฆษณาหมดนะคะ ทางช่องรายการ เพราะว่าหนึ่ง เราต้องการ ผู้สนับสนุน เพราะว่าลำพังแอมเองถามแอมจะมีทุนไปนู่นนี่นั่นตลอดไหมก็ไม่มีนะคะ ทุกคนก็ต้องต่างพึ่งพากัน แอมโฆษณาสินค้าให้คุณ และแอมก็ได้คนดูอะไรอย่างเงี้ย โอเค คุณก็ได้ลูกค้าอะไรเงี้ย เราก็ต้องพึ่งพากันนะนะคะ ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ถ้ามี ผู้ใหญ่คนไหนสนใจให้แอมโฆษณาอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นร้าน ไม่ว่าจะเป็นอะไร แอมสามารถ เอ่อ โฆษณาให้ได้หมดเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่จะโฆษณาติดต่อได้เหมือนกันค่ะ เหมือนวิธีการสมัครอะไรอย่างเงี้ย ก็มีทาง Facebook ส่วนตัว เพจ เพจ Impossible ที วี เป็น ไลน์ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรแอม ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด หก หนึ่ง เก้า หก หก หนึ่ง นะคะ ตอนนี้แอม แอมอาจจะแบบว่าทำแค่สคริปต์เล็กๆไว้นะคะ เพราะว่าแอมก็ได้ แอมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านการ การตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึง ถึงต้องการน้องๆที่มีความสามารถนะคะ ไม่ต้องเยอะอะไรก็ได้ค่ะ แค่ตัดต่อเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ฝากไว้นะคะ มาร่วมทำงานกันเถอะค่ะ <laughs> เปิดโอกาสหมดเลย ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ไม่ถึงสิบแปดไม่เป็นไร มีความรู้ โอเค เป็นเลิศนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันค่ะ Impossible ที วี ค่ะ ทีวีของคนรุ่นใหม่ ขอบคุณค่ะ